วันนี้มีน้องคนหนึ่งเอาไมโครโฟนมาให้ซ่อมนะครับ ก็มันยิงไมค์ตัวนี้มันราคานะครับ มันก็ ประมาณเกือบพันนะแต่ว่า คือคุณสมบัติของมันเนี่ย มันมันต่ำไปฮะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เวลามาเดี๋ยวผมมาเช็คดูนะ ว่าสายมันขาดใน ส่วนใหญ่จะมาขาดที่ตรงก้นมันอะ เช็คก่อนเลยเป็น magnetic ไมค์ครับไมค์แม่เหล็ก เนี่ยนะมันไม่ขึ้นมันขาดใน ส่วนใหญ่จะขาดที่ตรงนะตรงขั้วมัน ไหนดูให้ดูชัดๆเนี่ย ถ้าเป็น magnetic ไมค์นะครับก็ต้องเช็คกันอย่างเงี้ย อาร์ คูณหนึ่งตั้ง ไม่ได้ แล้วดูวัสดุนะเหมือน เหมือนอลูมิเนียมนะแต่จริงไม่ใช่มันเป็นพลาสติก อืม ไขมาดูนะ ดูขนาดของสายสัญญาณ นะครับเนี่ย สมัยนี้นะมันไม่รู้มันจะประหยัดกันยังไงนะเนี่ยมันไม่มีคุณภาพเลยเนี่ย แกะไม่ดูเนี่ย นี่นะครับเนี่ยมันไม่มีการล็อกอะไรเลยนะ ก็คือเอาสายเนี่ยไปต่อกับตัว นะตัวแจ็คของมันโดยตรงเลยนะเนี่ย บางมากนะ ไม่รู้คุณเห็นนี่ป่ะ แทบจะไม่เห็นทองแดงมันเลยนะ แทบจะไม่เห็นทองแดงมันเลยมัน บางขนาดนี้เนี่ย แต่ฉนวนนี่หนาบึบนะ ยังไงก็ขาดครับเพราะว่าเขาล็อกกันแค่นี้เองโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงตูดนะครับซึ่งมันจะเป็นน็อตเนี่ยไขได้ แต่เนี่ย เดี๋ยวก็ขาดอีกนะ หมายอย่างนี้อย่าไปซื้อนะครับเนี่ย แบบเนี้ย ควรจะซื้อที่มันที่มีคุณภาพนิดนึงหรือว่าเอาสายมาทำเองดีกว่านะทองแดงเต็มนี่นะ ดูมันเล็กกว่าปลายมิเตอร์ผมมีกับสายมันอะ อันนี้มิเตอร์เข็มนะ เดี๋ยวต้องตัดทิ้งเลยนะ มันไม่เหมาะที่จะมาใช้นะครับสายดูว่าสายใหญ่ เดี๋ยวนี้มามีพวกร้านค้าออนไลน์ขายแบบนี้เยอะมากนะ เดี๋ยวผมตัดทิ้งเลยดีกว่า เดี๋ยวดูข้างในมัน ตัดง่ายมาก ขาดแล้ว <laughs> นี่ นี่ดูเส้นมัน แทบจะไม่เห็นทองแดงเลยเนี่ย ปอกมาดูดีกว่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะปอกให้ดูนะครับว่ามันบางมาก ไม่ว่าจะเป็นไมค์เป็นอะไรก็สายเนี่ย ที่มันซื้อมาตามร้านค้าออนไลน์เนี่ย มันเอาแต่ ถูก แต่ว่าดูคุณภาพของมันเนี่ย บางมากเห็นไหมเนี่ย <laughs> แทบจะมองไม่เห็นทองแดงเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องนะ ผมก็ต้อง มาซ่อมจับบัตรกีมันใหม่ท่านี้เดี๋ยวยึดให้ใหม่ ต้องเสริมความแข็งแรงให้มันนะ แบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวก็มันก็จะขาดอีกเนี่ย ทีนี้ผมทำแล้วนะ ผมก็เอาตัวเทปพันสายไฟนะเนี่ยเสริมความหนาให้มัน เพื่อที่จะมาใส่กับก้นมันนะก้นมันนี่มันไม่มีน็อตยึดนะไม่มีน็อตยึด คุณเห็นเราเห็นไหมแสงลอดผ่านได้จริงโดยจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องขันได้ตรงเนี้ย มันต้องขันได้จริงๆมันไม่มีน็อตมันหลอก มันหลอกครับ น็อตหลอก นี่ ขันให้ตายก็ไม่ได้มันหลอกเรา นะเดี๋ยวค่อยๆอัดมันเข้าไปนะครับจริงๆถ้าเป็นผมนะผมเปลี่ยนสายทิ้งเลย แต่นี่น้องบอกว่าจะมาเล่นคาราโอเกะนะ โอเคไม่เป็นไรนะไว้ฉลองงานกัน ร้องเพลงเล่นๆกันในบ้าน อันนี้ทำฟรีอ่ะ นี่ เดี๋ยวค่อยๆใส่ มัน อืมอัดเข้าไปเนี่ย มันแน่นหน่อยหนึ่งโอเคแน่นละ ก็คงจะอยู่ได้นานกว่าเดิมนั่นเอง นี่นิดๆหน่อยๆน้องถือมาจะไม่ซ่อมก็ ก็กระไรอยู่นะอ่ะไม่เป็นไรครับวันนี้ช่วยเหลือกันไปนะครับ น้องที่ทำงานนะ เสียบ นี่ครับ โอเคนั่นแหละ จะเทสเลยแต่ว่าตอนนี้ผม off ไมค์อยู่พอ off ไมค์แล้วเนี่ยมันจะทำการช็อตไมค์ตัวนี้ลง ground อ่ะ เอามิเตอร์มาเช็คดูซิว่า ไอ้ที่เราต่อไปใช้ได้ไหม มิเตอร์ อืมโอเค น่า ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว แต่ว่าการนำกลางไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ค่อยดีเพราะว่า มันน้อยนะครับ ตัวนำมันน้อยทองแดงมันน้อย ปกติมันต้องขึ้นศูนย์นะทองแดงมันน้อยตัวนี้ไม่ดีนะครับสัญญาณรบกวนสูง ไม่เหมาะที่จะมาใช้งานท่านี้ ก็โอเคไม่เป็นไรร้องกันร้องเพลงกันในบ้านอันนี้ผม อ่อนแล้วมันจะต้องมีค่าความต้านทานขึ้นประมาณสองร้อยโอห์มเนี่ย ก็โอเคครับ <laughs> เล็กๆน้อยๆก็พอซ่อมกันได้ครับให้น้องได้สนุกสนานกันนะครับสวัสดีครับ